นั่นแหละ เปลี่ยนเป็น Y ต่อ อูได้ใช้ต่อเปล่า อื้อหือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
สวัสดีจ้า ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Ultimate เกมใหม่ค่าย pg ของเราเองเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีฝ่า วันนี้พกทุนมาหนึ่งร้อยเก้าบาทนะจ๊ะ ทำเคสนิดนึง เอาไงอะ ลองดวนๆเบ็ดสองไปก่อนดีฝ่า เอ้ย อะไรฟ้า อะไรฟ้าเนี่ย ตายห่าแล้ว scatter เข้าเฉย โอ้โหโอ้โหโอ้ยห้าตัวครับน้องๆ ตายละสิบเจ็ดหมุนนะกำพังสี่ตัวเขาก็ให้สิบห้าหมุนแล้วนะ ก็ย้ำกันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ้ารองเท้าแถวสามไม่ตกว่ะ เหนียวเอาเรื่องอยู่นะ ตรงๆเลย โอ้โห เออ คิง ยังไง พี่แกเหนียวเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห สิบ สิบแถวสาม โอ้โห ตายว่า ตายว่า <coughs> ให้มาบาทห้าสิบเนี่ย งงว่ะ สวยยังไง สิบ โอ้โห ตัวถูกยังให้ไม่ได้อ่ะ งงอ่ะ โอ้โห รับไปก่อนเลย หนึ่งบาทเก้าสิบตังค์ ขออนุญาต เปิดเทอร์โบไปเลย สวย ยังไงต่อเปล่า โอ้โห เล่นมาตั้งหลายหมุนแล้วยังไม่เจอตัวแพงเลย แมม ลูกอีแมม แจ็คตกต่ออะ ยังไง โอ้ย สวย รองเท้า รองเท้า เออ โอ้โห แกดู วายเต็มแถวเลย ล่วงลงอีกเปล่า สวย ยังไง นี่อะไรก็ได้ สวยเลย อื้อหือขอโทษที่ว่าไม่ดีเมื่อกี้ เอาใหม่ เอายังไง อ่ะ โอ้โห สวย เปลี่ยนเป็นแจ็ค สวยเลย ยังไง ต่อหรือเปล่า ตกใจนึกว่า scatter เข้า <laughs> scatter มาแค่สามตัวเอง ว้าย เฮ้ย เฮ้ย แปลก แปลก ยังไง ตึงจัดเลย ตึงมากช่วงนี้ยังไงเปลี่ยนเป็นสิบ เออ ขอให้ได้หน่อยนี่วายแถวสองช่วยชีวิตถุงมือ ลูกหวีดไปอีกหนึ่งดอก ต่อหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นคิง หืม แจ็คก็ได้หมดแผงเลยวายได้ใช้ไหม สวย เอาใช้ต่อเปล่า หืม ยังไง นี่ลูกหวีด ลูกนกหวีด สวยเลย อือหือ ไปต่อหรือพอแค่นี้ รออะไรอ่ะ ขอห้าสิบสักสิบทีสิ สวย เอาต่อไหม สิบ นั่นแหละ อะไรอะ อะไรอะ โอ้โห สวยเลย ยังไง แจ็ค สวย โอ้โห วายแถวสองแถวสาม นี่รองเท้า มาสิ ก็มาสิ ก็มาสิ มับเขาให้ โอ้โห วายแถวสองแถวสาม เหลือเฟือมาก เออ ใช้ให้คุ้ม นั่นแหละ เปลี่ยนเป็นวายต่อ อู้ ได้ใช้ต่อเปล่า อื้อหือ นกหวีดหมดแผงอะ โอ้โห พอเลย พอเลย ซุปเปอร์เมกะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดบาท สำหรับคลิปนี้ก็พอกันแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บาย